เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ระวังนะระวังนะ
โอ้ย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 
โอ้ยซอมบี้อะไรมาตรงนี้ซอมบี้ไปทางโน้นซอมบี้ไปทางโน้นลูกตรงนั้นมันแคบมาทางนี้มาทางนี้ออกมาออกมาโน่นโน่นไปเล่นที่โซฟาโน่นไปไปโซฟาโน่นเด้อไป ไปเล่นโน่นไปเล่นโน่น
ดาดเปียกดาดเปียกกะหมดอะไรก็หมด หมดทุกอย่าง อย่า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 
ได้หัวดิกเลย
อย่า เออเออเออ
หัวดิกเลยหัวดิกเลย
น้องเพชรน้องพลอย
เจ็บไหม เออโอเคสามแผลหนึ่งสองสามครบ
ครบบริบูรณ์
ใครทำ หยุดใครทำเมื่อกี้นี่ ขอโทษขอโทษแล้วให้ยายตีไหม ยายบอกได้ใช่ไหมว่าอย่าทำน้อง ขอโทษขอโทษแล้วมันหายไหมคะบางที จ้าใช่บางทีหนูก็ขอโทษโอเคจ้าเจ็บไหมลูก ไม่ ไม่ โอ้ กัดเราเป้าไห้พี่น้องอันนี้บ้าได้เจ็บปะไหนนี่กัดเป้าโยโย่ อืมถ้าเจ็บไปสิไห้บักคักเลย มาทายา ซะดีๆมาเอายาทา
ทำไมต้องกัดกันคะ
เล่นไปแล้วก็คัดแควกันทั้งสิแม่พี่น้อง มายาทายาให้มาลูกมา มา มายายทาให้ เดี๋ยวทำอะไร ฮะ ให้ เออแสบตาเหรอมันไม่แสบตามามาอันนี้ผ้าไปตากเอาไปตากแห้ง มาให้ยายไปตากให้ยายไปตากให้ มันจะแสบมาสิ ไหม ต้องทายาแล้ว ยาอะไรเนี่ยไอยาลา <laughs> ไอยาลา ข้างไหนอะลูก โอ้ยเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่แม่แอนก็เอาเอาแล้วแย่งทีวีกัน โทรศัพท์กัน ก็เอาให้แม่แอนดูครั้งหนึ่ง อ่า ก็นี่ เจ็บไหม เจ็บไหมคะ เจ็บนะ ยายทายาให้นะคะ
ทำไหม
เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นน้องมาเป่าให้น้องเลย พี่พลอยอ่ะ เนี่ย หายไหม ขอโทษน้องก่อน ขอโทษน้อง ขอโทษน้อง ขอบคุณค่ะที่ขอโทษน้องนะ แต่ทีหลังอย่าทำอีกนะ
เอาไหม เอา เอาไหม
ไม่ใช่ว่าทำคนเดียวนะคะ เขาสลับกันทำอยู่นะคะ อย่าดราม่านะคะ พี่น้องค่ะ
เราไปเอาหน่อย
ยายไลฟ์สดให้ดูนะคะ เพื่อว่าจะรู้ว่าวิวัฒนาการของเด็กๆมันเป็นยังไงแต่ละวันนะคะ ที่ยายไลฟ์สดให้ดูเนี่ย ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เนี่ยก็มีเล่นบ้าง กัดกันมั่ง กินมั่ง เอาฝายายอีกลูกออกมามานี่นี่นี่ เผ็ดเลย อมดูสิเผ็ดเลย เผ็ดไหม
ไปน้ำมันอยู่บ่ยายแตน
ฮะ
ปล่อยไปน้ำบ่
ไม่ไปก็ได้
ไปยายยาย
ไปซื้อไม่นานหรอก
ไป
เดี๋ยวพ่อมันจะนอนแล้วนี่
น้ำมาน้ำน้ำกับหมด
สี่โมง
ไปจำ
นุ่งกระโปรงนี่ก็เป็นอย่างนี้ของมึงนะ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็วไปแล้วยายแตนไปแล้วยายแตนไปแล้ว
ยังยายไร้อยู่ <laughs> ยายไร้เฉดอยู่ ผมนี่ว่าสีบ่มัดให้กันดิแต่ว่ารู้สึกว่าจะเบงนะคนนี้นะ เบงใช่ไหมเนี่ย อ๋อว่าท่านได้ออกของเขานี่